ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ทั้งหมดนี่คือครอบครัวฮาวิล่านะคะเรากำลังแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน อยากให้ทุกคนได้เล่าประสบการณ์ของตัวเองให้กับคุณผู้ชมฟังโดยเฉพาะน้องแหนมอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังเรื่องราวของน้องแหนมมากใครจะคิดว่าเด็กในวันนั้นเนี่ยอายุ15 ปีเท่านั้นเองแต่ผ่านการผมหลุดผมร่วงมาจนแทบจะมองไม่เห็นเลยคุณผู้ชมค่ะเป็นหนังศีรษะทั้งหมดเลยน้องแหนม
ตอนอายุ 15 ปีอะค่ะ ผมร่วงหนักมาก พอดีหนูไปใช้แชมพูตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ น่าจะแพ้จากแชมพูพวกนี้ เวลานั่งเรียนอะไรอย่างเงี้ย ผมมันก็ร่วงลงพื้น แล้วเวลาปล่อยผมสางผมออกมาเป็นกำมือเลยค่ะ
มันร่วงขนาดไหนมันหมดหัวเลยไหมลูก
ร่วงหมดหัวเลยค่ะ
แล้วหนูทำยังไงต่อ
พอขึ้นม.5 มาหนูก็เริ่มหาวิธีรักษาไปหาหมอตามคลินิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันขึ้นไหม
ไม่ขึ้นค่ะ ก็คือมาเป็นเชื้อราเพิ่มค่ะ
โอ้ เพื่อนๆว่ายังไงบ้าง
ก็โดนล้อค่ะเด็กหัวโปกบ้าง แล้วก็เวลาเดินผ่านครูครูก็จะเรียกไปถามว่าไปทำคีโมมาหรือเปล่า
นอยไหม
นอยค่ะ
เสียความมั่นใจไปเลย
เสียความมั่นใจมากๆ เวลาจะออกไปกินข้าวตามโรงอาหารอย่างเงี้ยก็ไม่กล้าออกไปอยู่แต่บนห้อง
อันนี้คือปัญหาของน้องแหนมคุณผู้ชมค่ะลองคิดดูดิครูหรือว่าคนรอบตัวยังเข้าใจผิดเลยว่าคิดว่าเอ้ย เป็นมะเร็งหรือเปล่าทำไมไปทำคีโมหรือเปล่าหรือถูกยาอะไรแต่อีกเคสหนึ่งก็น่าสนใจอย่างของคุณหนึ่งเอง
ค่ะ
อันเนี้ย แพ้ยาโดยตรงเลยเกิดอะไรขึ้นกับคุณหนึ่ง
คือเมื่อ3 ปีก่อนนะคะ บังเอิญว่าหนึ่งไม่สบายเราต้องไปทานยาตัวหนึ่งพอหลังจากที่ทานยาค่ะพี่หนูแหม่มปรากฏว่าผมตรงกลางนะคะร่วงออกไปเป็นกระจุกเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในทุกๆวันก็ผมร่วงวันละเป็นร้อยๆเส้นเลยค่ะจนตรงกลางเนี่ยเหมือนขุนช้างเลยค่ะตรงนั้นคือบางใสเลยค่ะเราก็เครียดมากจนจิตตกนะคะพี่หนูแหม่ม
นอยไหมนอยขนาด
มากๆเลยค่ะก็เลยตัดสินใจไปตัด skinhead เลยค่ะพี่หนูแหม่ม
นี่คือความไม่มั่นใจมันกังวลไปหมดเลยอย่างของคุณแอนเองก็เข้าใจมาตลอดว่าการซื้อของที่มันเป็นราคาแพงๆมันต้องดีสิ
ที่ไม่เคยรักษาผมเลยเพราะรู้สึกว่าผมเราอะยังหนาอยู่แต่เรารู้สึกตัวว่า เฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะมันร่วงทั้งวัน คือตื่นคือว่าง่ายลุกจากที่นอนมันก็ร่วงแล้วไม่ต้องถึง3ก็ได้นะคะ คือพอเราจะเดินเข้าห้องน้ำหรือทำอะไรก็แล้วแต่มันร่วงหันไปอีกทีร่วงหันมานี้ร่วงก็คือเรากวาดทั้งวันเลย
แล้วเราทำยังไง
คลินิกที่แรกเลย
คอร์สแรกเท่าไหร่
38,000ค่ะ แล้วก็ได้ทำเลย
หมดไปกี่คอร์ส
3 คอร์สค่ะ รวมแล้วก็เป็นแสนนะคะยังไม่รวมผลิตภัณฑ์ที่เราจะต้องซื้อตัวอื่นอีก
ในระหว่างนั้นเนี่ยมันขึ้นบ้างไหม
ไม่ค่ะเขาแบบเหมือนปลอบใจเราอะเวลาเราโทรไปถามอะไรอย่างเงี้ยว่าทำไมร่วงเยอะแล้วเราต้องเก็บเส้นผมอะ
อืม
ไปให้เขาดูทุกครั้งเวลาจะไปหมักเขาก็จะอ้างว่าประจำเดือนมาไหมไปว่ายน้ำมาหรือเปล่าแพ้สารเคมีหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยบล็อกหมดเลยไม่ขึ้นค่ะร่วงหนักกว่าเดิมด้วย
อืม ผมขึ้นไหมคะ ไม่ขึ้น จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาสุขภาพจิตก็แย่ ทีนี้มาดูที่คุณขวัญ คุณขวัญเองล่ะคะ เจอปัญหาอะไรบ้าง
เราก็คิดว่าเราปกติค่ะแต่เวลาเรามัดผมอย่างเงี้ยค่ะเราก็แค่จะนึกว่าเออฉันน่ะเป็นคนผมน้อยเราก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่ชอบมัดผมแล้วก็จนวันหนึ่งอะค่ะก็ติดกิ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยค่ะมันลึกเข้าไปเป็นง่ามเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอะไม่ปกติแล้วเราก็เลยเหมือนประมาณว่าเริ่มหาวิธีรักษาคือโชคดีคือตอนนั้นก็ไปเจอกับ เฮียเจ้าของ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าเนี่ยให้ลองใช้เป็นแชมพูที่ดีคือเราก็รับมาด้วยความที่เหมือนประมาณว่าอ่ะลองดูปรากฏว่าใช้ไปได้1
ค่ะ
เดือนค่ะผมมันหยุดร่วง ใช้ไปได้เป็นปี2 ปีเลยคือวันหนึ่งอะไปมัดผมแล้วพอมัดผมเสร็จจากที่มันเคยแค่หางม้าเราต้องมัดถึง
อือฮึ
3-4 รอบอะค่ะคือทบเดียวอะมันอยู่คือในหัวเราอะค่ะทั้งหมดของผมอะคือมันกลายเป็นพวง ดีใจมากแล้วเหมือนประมาณใช่ค่ะ
ที่มันหนาขึ้นเหรอ ปั ญหาเล็กๆที่เราคิดว่ามันเล็ก มันก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ทันทีหนุ่มล่ะคะ
ใช่
ให้ความสำคัญกับเส้นผมขนาดไหน
ย้อนไปสักประมาณ6 ปีที่แล้วผมก็จะเป็นทหารใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็ต้องใส่หมวก
อืม
เข้าเวรเงี้ยครับก็ใส่
ทั้งวันน่ะ
6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงเงี้ยครับ
อือฮึ
ก็ไม่ได้สระผมไม่ได้ทำอะไรก็นอน มันก็อาจจะหมักหมมเงี้ยผมก็จะเป็นทหารอยู่2 ปี
อือฮึ
พอใส่ทุกวันเหมือนมันชื้นมันอับมันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับมันก็เริ่มเถิกด้านข้างก็ไปทหารมันต้องตัดผมสั้นอีกใช่ไหมครับ
อือฮึ อืม
มันเหมือนคนหัวล้านเลยครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะให้เมียมาหาที่กรมมาเยี่ยมใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนเมียดูแบบเฮ้ย ตัวก็ดำเข้าเวรอย่างเงี้ยใช่ไหมหัวก็เถิกผมก็เครียดเหมือนกันนะพอปลดปั๊บใช่ไหมมันก็ยังไม่หนีผมนะ <laughs> ก็เลยหาข้อมูลครับ
ค่ะ
ก็ลองมา ทุกยาศาสตร์อะ
ลองมาเยอะ
ตังค์อะไรที่ผมเก็บมาในกรมผมก็ซื้อหมดอะอะไรดีแต่ก็ดูใน Facebook บ้าง YouTube บ้าง
อืม
สุดท้ายก็มาเจอใน Facebook ตัวเนี้ยครับตอนแรกผมก็ไม่เชื่อว่าเอ้ยจริงวะผมก็เลยทักไปถามคนที่อยู่ในเพจที่เขาไปคอมเมนต์ว่าเฮ้ยใช้จริงผมทักไปถามแม่งหมดอะ
ค่ะ
ผมก็ถามเขาว่าพี่มันจริงปะวะอะไรเงี้ยช่วงแรกมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่มันจะเห็นผลประมาณ3 เดือนพี่ตอนนี้ก็คบกับเมียมาเข้าปีที่9ลูก2
ยอด
คนแล้ว
มาที่เดี่ยวบ้าง
ครับผม
เดี่ยวเป็นยังไงบ้างปัญหาของเดี่ยวคือ
ผมเคยไว้ผมยาว
อือฮึ
มัดได้ก็คือ
ตอนวัยรุ่นเนาะทุกคนต้องเคยมีนะแล้ว
ก็ศิลปินนะติดอะไรพวกเนี้ยพอมันมาถึงวันหนึ่งที่เรา ต้องตัดผมสั้นแล้วก็ทำงานประจำเงี้ยครับด้วยความที่เราอาจจะต้องแบบเหมือนใช้สารเคมีในการเซ็ตผมใช่
ค่ะ ในการเซต
มันไม่ว่ามันจะเป็นพวกแว็กซ์หรือว่า
เจล
เจลแล้วก็สเปรย์จนมันมีวันหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้มันเซ็ตผมไม่ได้วะ
หมัด
เพื่อนก็ทักเราก็มาเครียดนะครับตัดทรงไหนมันไปไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
จนเขาก็เอ้ยเอาทรงนี้มันก็คือสั้นที่สุดอะจนผมอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ละไปใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่น3-4ยี่ห้อ ก็เสียตังค์เสียเวลาไม่ขึ้น จนผมไปเปิดเพจนี่แหละคอมเมนต์ข้างล่างเขาบอกได้ผลจริงๆครับลองใช้ดูอะไรเงี้ยก็ลองอีกสักนิดนึงอะว่ามันจะถึงไหนว่าถ้าเกิดไม่นั้น
อย่าเพิ่งสิ้นหวังอย่าเพิ่งสิ้นหวัง
ไม่งั้นโกนหัวแล้วอะไรเงี้ยพอสุดท้ายผมมาใช้นะความหวังกลับคืนมาเพราะว่าผมประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แรกคือผมอะครับมันหยุดร่วงจากที่ร่วงมากๆอุดท่อน้ำทิ้งมันเต็มไปหมดฮะ
อืม
มันลดลงพอผ่านไปเดือนหนึ่ง2เดือนผมเริ่มเห็นไรผมขึ้นมา
อืม
ก็เลยโอเค
พอเวลาเราเห็นไรผมที่เราขึ้นน่ะความรู้สึกเรามันแบบเฮ้ยเรามาถูกทางงั้นเป็นอันว่าทุกวันนี้ทุกคนคือครอบครัวฮาวิล่าค่ะอยากจะชวนทุกท่านมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราครอบครัวฮาวิล่าค่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณคุณเอแหม่มครับขอบคุณนะครับ